สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ด้ามสั้นต่อท้ายพับนะครับ ใส่ชุด CZ นัดเดียวนะครับ พร้อมแกะลายกันลื่นหน้าหลัง ครอบกันอลูสีดำนะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิล ท้ายพับทรงหลังแข็งนะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.